เชิญท่านได้ลุกขึ้นยืนประนมมือและถวายความเคารพ พร้อมกัน พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งหมดถวายความเคารพ ทั้งหมดถวายความเคารพ ยาติสรเนนะสห ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถา
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ
สามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณัง
ตังหานันตุ ลิเก มา เน มาจายันตุเทวาชลาคลาวิสติเกยังมุนิวราวจนังสาธุเมสุนันตุ
ภะคะวะโต อะระหะโต ภะคะวะโต อะระหะโตสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธรณังคัจฉามิสัมพุทเธอัตเวสัญจตวาตัสสะนินามามิเตระสาอะหังเต
กับทั้ง10ท่านพร้อมและยก จตุปัจจัยและเครื่องไทยธรรม
ปะจันโทปนรโสเอตานังอุปกปติอิทิตัง
สัพเพ
พลังสิริยุตวันนาจันตุสัพพเทวตาสเทวตาสัพพธัมมานุภาเว
ทั้งหมด ถวายความเคารพ ขอเรียนเชิญทุกท่านนั่งลงครับ ใส่เสื้อสีเหลืองนะครับ ซึ่งทุกครั้ง พิธีเจริญพระพุทธมนต์นั้นก็จะมีชุดปฏิบัติ